อะไร นี่มันที่ไหนฟะเนี่ย กลับดีกว่า เออ โอ้ ล็อกอีก เจริญพรเลย นี่เหรอสตูดิโอเมื่อสามสิบปีก่อน ลบแกกับซากปรักหักพังเลย และนี่มัน ความฝันกำลังเป็นจริง ความฝันเหรอ อะไรวะ มีแสงนี้ก็ต้องมีคนแน่นอนจะ ไปดีกว่า ไม่มีใครอยู่เฮ้ย อะไร เครื่องทำน้ำหมึก เครื่องน้ำหมึกเหรอ อืม เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มีคน เฮ้ย ก้าวต่อไป เออ กลัวเนี่ย ช่วย ไม่มีใครอีกแล้ว มีคนจ้อง เฮ้ย ไอ้นี่เหรอเนี่ย อืม นี่ไง สวัสดีตุ๊กตา สวัสดีลูกภาพ สวัสดีฟันเฟือง สวัสดีลูกเบนนี่ที่น่ารัก
Boy.
อืม โอ้ มีเครื่อง ไหนเปิดสิ เพลงอะไร เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เต้าไว้รอคอยอายเต้าไว้รอคอยอายเต้าเต้าเต้า
อืม ต้องการประแจหน่อยนะเพื่อน เอ้ย อ่ะ ไปละ มันลอยได้ไงวะ อืม เออ เอ้ย เผาแม่ง กดเรียบร้อย เฮ้ยครบแล้ว ต่อไปก็สับขโยก ไอ้โลกอย่างโคโยตี้เอ่ยไม่ใช่ อีหยังวะ ถ้ามันเอาไม้มากั้น เนื้อดูดิ เฮ้ย อะไรเนี่ย
แกตาย ฉันจะเขมือบแกเออไม่ถึงเอ้ยเอ้ย
ลาก่อนไอ้ตูดหมึก
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเออ
สะดวกไม่มีใครอยู่ได้เวลาโกยเนอร์โอ้ เออ โอ้ยเจ็บ ขอไปฉันมีขวาแล้ว สับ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  อืม เออ วางแป๊บพักผ่อน เฮ้ย อะไรปะยะ ก็จบแล้ว <laughs> ขอขอบคุณคลิป Animation จากเจสันบอยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเจสันบอยดูอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยว่าคิดเห็นยังไงชอบหรือไม่ แน่นอนเลยว่าจะมี part ต่อไปอย่างแน่นอน ถ้าเกิดใครนั้นชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ โอ้เย่